ครับผมวันนี้มีตัวสามดอกสามจุดมารีวิวครับผมกำลังจะสามดอกสี่จุดนะครับ มาดูสถิติทั้งหมดแล้วกัน แข่งมาทั้งหมดแข่งมาหมื่นสองครับตัวนี้ชนะเจ็ดพันกว่าครับผมแพ้สามพันกว่าครับ มาดู นี่นะครับ kill death ทั้งหมดครับผมเก้าหมื่นแปดกับห้าหมื่นนะครับหนึ่งแสนกับห้าหมื่นครับผม kill death หนึ่งแสนกับห้าหมื่น kill death หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ headshot เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับโอ้เยอะมากๆครับ headshot kill death เยอะมาก หนีลบมาพันกว่าครับผมมาดูอาวุธครับ นี่ครับมามี point เหลือตัวอยู่เจ็ดหมื่นสี่นะครับผม point เจ็ดหมื่นสี่ครับมาดูอาวุธครับ อาวุธนะครับผมหลักๆอาร์คคิดครบนะครับนี่อาร์คถาวรเจ็ดวันยังไม่เปิดครับ อันนี้อาร์คถาถาอาร์คไม่ถาวรสี่วันยังไม่เปิดครับผม ฟาร์มัสหนึ่งเดือนยังไม่เปิดครับผม นี่ครับอาร์คจีเอลสิบวันยังไม่เปิดอาร์คดำสองวันยังไม่เปิด นี่ครับ พี เก้าสิบ พี เก้าสิบก็คิดครบหมดนะครับตัวนี้ พี เก้าสิบคิดนะครับผม อาร์คดำสองวัน พี เก้าสิบ จี เอล เจ็ดวันอันนี้แดงสองวันนี้หนึ่งวันสไนนะครับผมบาเลตนะครับผมสไนทองสิบห้าวันไม่เปิดครับผมสไนเขียวบาเลตครบหมดนะครับสไน ส่วนซองนะครับผมซองควงซองเงินซองลายซองควงซองเงินซองดำครบหมดนะครับนี่ครับซองควงซองเงินซองนี่ครับอันนี้เจ็ดวัน ส่วนพกนะครับผม พกโม่พกโม่ทองก๊อกพกบอมครบหมดนะครับพกโม่พกโม่ทองก๊อกพกบอมครับผม นี่ครับ มาดูตัวละครครับ ตัวละครครับผม ร้อยสามสองเหลือยี่สิบเอ็ดชั่วโมงครับผม เบเล่สี่ใบครับฉายาเกือบครบหมดนะครับดูท่าแล้ว ส่วนหน้ากากนะครับอันนี้สิบวันหกวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวัน เอ้ากดผิด มาดู item ครับ item สี่วันหนึ่งชิ้นสองชิ้นสองชิ้นหนึ่งชิ้นสามชิ้นหนึ่งชิ้นสามชิ้นหนึ่งชิ้น เจ็ดชิ้นยี่สิบห้าชิ้นหนึ่ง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 ชิ้นครับผม มาดู ฉายาครับ ฉายานะครับผมขาดแค่นี้ครับผมระเบิดช่องสุดท้ายกับพกช่องสุดท้ายครับที่เหลือสำคัญสำคัญครบทุกช่องครับ ตัวนี้ยังไม่ยืนเจ็บสองครับเอาเมลกับพาร์ทเมลไปเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างครับผม